สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มาเดี๋ยวคลิปนี้เรากลับมาเบิ่งรถไถฟอร์ดคือเก่าครับผม โอ้ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องโอ้ยตาบตาบตาบอยู่ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วเออเดี๋ยวนอนถ่าอาจารย์ใบก่อนจักบาทก่อนโอ้ยนอนถ่าอาจารย์ใบครับผมโอ้บรรยากาศดีครับอยู่ทงไฮ่ทงนามาเนี่ยโอ้เดี๋ยวนอนถ่าเลยโอ้ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องตาบตาบตาบมาแล้วอู้แน่นอนแห้งว่ะไถนาฮุดครับผมมื้อนี้ออกหากินไกลบ้านได้จักหน่อยมื้อนี้อู้ยได้ยินแต่เสียงแม่เสียงกะโหดเพราะเสียงแม่คนขับกะโหดแห้งเว้ยว้ายมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วโอ้ยตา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 ยโอ้มาแล้วครับมาแล้วโอ้ยไถนางามดีเว้ยเอาฝากถึง เอฟ ซี ทั่วประเทศเด้อครับเด้อผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผมบ่ว่าสิเป็นบิวใหม่บ่ว่าขายตามสภาพเนี้ยก็ว่ากันไปครับผมตามงบลูกค้าครับผมเมื่อวานนี้ก็ได้พักมือหนึงครับผมอาจารย์ใบเพิ่นเปลี่ยนลูกปืนคัดท้ายใหม่ครับลูกปืนคัดท้ายก็บ่แพงครับสองสามร้อยแล้วครับผมแต่ว่าผมมักอย่างหนึ่งค่าแรงเพิ่นละเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง <laughs> เป๊ปซี่ขวดหนึ่งว่าซั่นครับพี่น้องเอ้ยค่าแรงอาจารย์ใบเป๊ปซี่ขวดหนึ่งครับผมสุดยอดของเราอีหลีว่ะเฮ็ดแน่นอนแฮงมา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 เดี๋ยวสินอนท่าเลยเดี๋ยวนอนถ่าอาจารย์ใบเขาก่อนไถงามๆเด้ออาจารย์เด้ออย่าให้เสียยี่ห้อเด้สมใส่เอ่อรถไถฟอร์ดค่ายใหญ่ค่ายดังของอาจารย์สุรศาสตร์เด้อเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ขายดีโพดครับรถไถฟอร์ดก็ได้ ผู้ใดเบิ่งจาก ช่องบ่าวเมืองศรีก็ จัดไปเลยครับผมสั่งจองได้ครับ ยึดสัญญาเลย จองคันละ สองหมื่น บาทครับผม โอ้ย กันจังซี่ก็นอนเว้นอยู่เบิดมื้อแล้วครับผมนี่ บรรยากาศดีปานนี่ เอาหัวหน้านะเอาดีๆเด้ออาจารย์เด้อ แต่ว่าทั้งพุ่นมันไข่ยุนบ่ติดถนนปานใด แต่ว่ามุมทั้งทั้งหลังผมนี่ มันติดถนนใหญ่ครับผม ต้องเอามันงามๆหน่อยจักหน่อย นิ่นๆหน่อยจักหน่อยเพราะว่าอยากอายคน เที่ยคนไกลไปไกลมาเขาสิว่ารถบ้านได้มาไถครับพี่น้องนี่ ไถนาพอตับๆบ่สมกับเขาซาลือไปห้าบาทสิบบาท ไปทางใดเขาก็ว่าโอ้ยรถคันนี้ตัวพระเอก YouTube นี่ รถไถฟอร์ดคันนี้ตัวว่าซั่น ขนาดคนไปซื้อ ยังบอกอาจารย์ว่าเบิ่งจากช่องบ่าวเมืองศรี วี สอง ว่าซั่น ขนาดอยู่ทุน อยู่ไสทั้งเชียงใหม่เชียงรายก็ สั่งจองไปแล้วครับผม อันนี้เน้นเด้อนี่เน้นเด้อหัวหน้านั่น เอาดีๆดีๆ เบ้ยได้ยินแต่เสียงครับเพิ่นเก็บอยู่มุมของเพิ่น สุดยอดอีดีว่าเพิ่นนี่ เฮ็ดก็เฮ็ดเองเว้ยขับก็ขับเองเว้ยโอ้ยซ่อมก็ซ่อมเอง ไปหาอยู่ไสค่าแรงเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง หา ใน ภาคอีสานเฮามันก็บ่มีพอคนได้แบบนี้คนคือผู้ใบ มีผู้เดียวนะครับอยู่บ้านกะเอินนี่ เสียที่แต่เว้าบ่ได้ครับผม แล้วเว้าบ่ได้ คันเว้าได้นี่ขี้คุยกว่านี้ หาย หายฮอดเสี่ยวเพิ่นพู้นล่ะ แต่ปานนี้เพิ่นยังหายอยู่ทุบไม้ทุบมือป้างๆอยู่พี่น้องเอ้ย อิหยังล่ะกระดอกกระเดีย มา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  นั่งสั่งอย่างเดียวครับพี่น้อง สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวเด้นี่ สี่นกเป็นนกสี่ตอเป็นตอเพิ่นนี่ มื้อนี้ เราสิใช้เวลาบ่โดนดอกครับผมนี่ อีกข้างละสี่ หาข้องไปหนึ่งสองสาม สี่เอาข้างเอาข้างละสี่ข้อง เดี๋ยวก็แล้วครับผม เดี๋ยวก็ได้สิไปนอนเว้นอีหลีบัด <laughs> โอ้ เออ เอา เอาจังสั่นละเว้ยพอดีบาดนี่เอา เอา อู้ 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 เว้ยเอ้ยเอา ตายละบาดนี้เอาอาจารย์ใบดึกอย่างเดียวเลยบาดนี้เอา เอา จัดเลยบาดนี้ โอ้ย เสียงรถก็ฮะมวนหายครับพี่น้องกล่อมคนนอนรับก็ได้บาดนี้ เอา เอา โอ้ย เอา จัดไป โอ้ ใจสิ่งเลยเว้ย ได้การเลยได้การเลย เยี่ยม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  เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เออ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ย สุดยอดของเราอีดีว่ะ เห็นไหมครับพี่น้องพุ่น เห็นแต่ถ่ายลำลามแม่พุ่นน่ะ ถ่ายรถไถฟอร์ดคือถ่ายลามครับแต่ครับพี่น้อง โยกหางเกอเรอขึ้นปานก้นแม่เงาไปบ้ ยังไงล่ะครับดอกกระเดีย สุดยอดอีดีว่ะ ไปเลยสุดเลยอาจารย์ไปเลย จัดไป โอ้โห พี่น้องเอ้ย จวดเลย ผมก็นั่งทานอนทาแล้วครับผม เอา เอา จัดเลย โอ้ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว โว้ได้ยินแต่เสียงเว้ยเฮ้ย มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วจวดจวดจวด เฮ้ยหนีทำไมพี่น้องเอ้ย โอ้ ลุกแล่นเลยบาดนี้เห็นรถมาลุกแล่นเลยครับพี่น้อง โอ้ เอาเบิ่งกันชัดๆไปเลยครับผมบาดนี้ผลงานรถไถฟอร์ดเฮา ว่ามันได้เข้าหลายมันหูไปที่ละครับพี่น้อง แต่มันหูไปเบิ่ง เสียวหลายปานไหนเข้านี่ ไปเลย โอ้ยนกกระหลายเว้ยพี่น้องเอ้ย นกคือหลายเถอะวะ มาเลยอีกสามข้อง โอ้ พวดพวดพวดไปเลยวะ อือ ไปเลย ยาวไป เอ้ย เฮ้ย หักแห้งไป โอ้ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง ไถงามดีว่ะ เอาสุดแล้วเด้ออาจารย์เด้อ โอ้ย มันกว้างใหญ่ไพศาลโพดครับพี่น้อง แล่นนำบ่ทันดอก เป็นนี่เป็นนี่มันต้องนอนถ่าก่อน บ่ไหว นอนถ่านอนถ่า เอ้ยนอนถ่าครับผม กว่าสิมารอบหนึ่งกันนอนตื่นได้สองตื่นพุ่น ได้ประมาณสองตื่นครับผม มื้อนี้ จานใบเฮา กินหมู หน้าอินไซเนาะนอนครับเลยว่าซั่นครับพี่น้อง นั่งครับ บ่ปานใดถึงนอนครับเลยว่าซั่น โอ้ยแนมไปสุดสายตาผมหมด พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วโอ้ตาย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 บ่มีเบรกนะครับนี่บ่มีเบรกนะครับนี่ไปแม่นไปลุกเข้าแถวลุกลุกลุก เออ โอ้โอ้ โห เครื่องบักหลายบักหนาหนึ่งครับ เป็นปุ๋ยใส่กันเลยครับผมนี่ เป็นปุ๋ยใส่กันเลย โอ้ ฝีมือเจ้าเนี่ย คักอีหลีว่ะ เอ้ย อาจารย์ใบเพิ่นเปลี่ยนใหม่เบิดครับบางหันนี่พักสี่ห้ามื้อบางหันนี่ เปลี่ยนใหม่เบิดเลยเด้ ระบบใดบ่ดีเปลี่ยนออกไปเลย พวด ระบบใดบ่ดีจัด เพิ่นสั่งเลยตัว สั่งเสี่ยวเพิ่นเลย ตัวใดบ่ดีเอาออกตัวใดบ่ดีเอาออก มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะเพราะว่ารถใช้งาน เสียมันยังคือเก่ามันก็บ่แม่นล่ะ เออ ตลอดแถวตลอดแนว อลังการงานสร้างครับ โค้งก็ไปตามโค้งครับผมบางทีล่ะฝีมือเราดีบ่ เลี้ยวพร้อมกันมับเลย บ่มีเศษมีส่วนสิให้หน้าแปดเหลี่ยมสิบเหลี่ยมร้อยเหลี่ยมก็สร้างครับผม เลี้ยวพร้อมกันมับเลย โอ้ พูน โอ้ย ตาย ปื๊ดเลยครับพี่น้องเอ้ยพูน เอาละอาจารย์เอาเลย เอ้ย อีกจักรอบอีกจักรอบเฮ้า วางลงเลย โอ้ สั่งได้ว่ามันก๋วยเตี๋ยวเว้ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ย เหลือเกณฑ์หน่อยๆครับผมที่ละข้องกลางเพิ่น เก็บมาเทื่อเดียวแล้วนะครับเขียนเหลือทอเขียนนี่ ฝีมือดีจัง งานน้อยงานน้อยๆงานใหญ่ๆเฮ็ดได้เบิดครับผมอาจารย์ใบเฮา เหมาเบิดครับผม เดี๋ยวออกจากนี้แล้วก็สิ อ่าเห็นพ่อใหญ่นายว่าเพิ่นได้มาว่าจ้างอยู่ แต่ว่าพูนบ้านนี้ อยู่โซนบ้านนิคมเนี่ยครับผม บ้านนิคม อ่าน่าสิเฮ็ดเป็นมือครับผม เหมา เหมารายวันครับผมเหมา เหมาเป็นมือ มือละ ห้าพันห้าร้อย ครับผม ซ้ำนี่เจ้าของหน้าเพิ่นก็ พอใจอยู่เพิ่นมาเบิ่งผลงานแล้ว ครบแปดชั่วโมงออกเลยครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวบ่เลี้ยวก็สร้าง ครบแปดชั่วโมงนี่คือจบเลยถ้าเฮ็ดเป็นมือ อ้าวเก็บของเก็บร่องกลางแล้วครับ สุดท้ายแล้ว เก็บร่องกลางแล้วครับผมบานนี้ ถือว่า อ่างานเฮามื้อนี้ก็ถือว่า ออกมาดีครับผม ถือว่าภารกิจก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปด้วยดีละมื้อนี้ ก็ถือว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่ โอ้ย เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่นะครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ